เด็กคนนี้ขโมยอัญมณีแห่งป่ามาเลฟิเซนต์ที่ดีให้อภัยเขาแต่เธอไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เองที่ทำลายชีวิตเธอไปทั้งชีวิตเมื่อคนสองคนจับมือลากันมาเลฟิเซนต์โดนแหวนที่มือเด็กชายมาเลฟิเซนต์รีบถอยออกมาปรากฏว่ามาเลฟิเซนต์กลัววัตถุเหล็กเด็กชายจำได้ดีทันทีที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอเขาโยนวัตถุเหล็กทั้งหมดไปหัวใจของมาเลฟิเซนต์เริ่มสั่นไหวความมุ่งมั่นของเด็กชายชนะใจมาเลฟิเซนต์ตั้งแต่นั้นมาเด็กชายก็มักจะมาเล่นกับเธอและในวันเกิดของเธอเขาให้มาเลฟิเซนต์จูบอย่างจริงใจแต่ด้วยวุฒิภาวะเขาจึงเริ่มกระหายอำนาจทิ้งมาเลฟิเซนต์แล้วไม่กลับมาแม้วเอกอามาเลฟิเซนต์จะสวยและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่เธอก็ยังลืมเด็กคนนั้นไม่ได้อาจเป็นเวทมนต์แห่งการจุมพิตที่จริงใจหรือมาเลฟิเซนต์เชื่อในคำโกหกนอกจากนี้ราชาผู้โหดร้ายของมนุษยชาติยังโลภสมบัติในป่าเพื่อซื้อทรงนำทัพเข้าโจมตีป่ามาเลฟิเซนต์เท่านั้นที่สามารถเผชิญสงครามครั้งนี้โดยลำพังเมินคนหัวเราะเยาะของทหารเธอไม่กลัวอัญเชิญต้นไม้วิญญาณระดับสูงของมาเลฟิเซนต์ต่อหน้าพวกเขามนุษย์ก็เหมือนแมลงตัวเล็กแค่สะบัดมือก็จบแม้แต่ราชาก็ยังโดนมาเลฟิเซนต์เตะทหารตกใจวิ่งกลับประเทศด้วยชีวิตพระราชาทรงทราบดีว่าพระองค์ไม่มีเวลาอยู่มากนักจึงทรงบัญชาว่าตราบเท่าที่มีคนสามารถฆ่ามาเลฟิเซนต์ได้พระองค์จะทรงให้แต่งงานกับเจ้าหญิงกับบุคคลนั้นและสืบราชบัลลังก์และคนใช้ของเขาเป็นเด็กคนเดียวกันในปีนั้นเขารู้ว่าในที่สุดโอกาสของเขาก็มาถึงเขากลับเข้าป่าเพื่อหามาเลฟิเซนต์มาเลฟิเซนต์ผู้ไร้เดียงสาให้อภัยเขาอย่างนั้นเขาใช้ข้ออ้างของแฟนเก่ามาคุยกันแต่มาเลฟิเซนต์ไม่รู้ว่าเขาวางยาสลบลงไปในน้ำแล้วนี่คือคนที่ไร้ยางอายที่สุดในโลกเพื่อเห็นแก่อำนาจเขาจึงตัดปีกของมาเลฟิเซนต์อย่างโหดเหี้ยมจนกระทั่งเธอตื่นจากอาการโคม่าเธอจึงรู้ว่าหลังของเธอว่างเปล่าเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ที่ทำร้ายเธอมากกว่าคือการทรยศของคนที่เธอไว้ใจเพื่อค้นหาทุกสิ่งที่มาเลฟิเซนต์ช่วยชีวิตอีกาและเปลี่ยนเป็นมนุษย์เพื่อปล่อยให้มันไปฟังข่าวแต่เธอไม่ได้คาดหวังว่ารักแท้ของเธอจะแต่งงานกับเจ้าหญิงและเป็นราชาจิตใจที่รักของมาเลฟิเซนต์กลายเป็นสีดำสนิทเมล็ดพันธุ์แห่งการแก้แค้นเริ่มผลิบานในใจเธอนับแต่นั้นมาป่าที่เคยเต็มไปด้วยแสงแดดก็ถูกม่านสีดำปกคลุมมาเลฟิเซนต์เงียบรอโอกาสอันสมบูรณ์แบบสำหรับการแก้แค้นในไม่ช้าอีกาก็มีข่าวดีว่ากษัตริย์และราชินีจะจัดงานฉลองวันเกิดให้เจ้าหญิงผู้น่ารักของพวกเขาเหล่านางฟ้าแสดงความยินดีกับเจ้าหญิงแต่ตอนนี้ลมพัดแรงมากแม่มดสวมเสื้อคลุมสีดำครองพื้นเธอมาเพื่อแก้แค้นกษัตริย์แต่เธอกลับเกลียดชังเจ้าหญิงที่เกิดใหม่เธอกางแขนออกใช้เวทมนต์สาปแช่งเจ้าหญิงน้อยในวันเกิดปีที่สิบหกของเจ้าหญิงเจ้าหญิงจะถูกแทงที่นิ้วด้วยเข็มของเกวียนทอผ้าตลอดกาลจะไม่มีวันตื่นพระราชาทรงอยู่ในจุดอ่อนทรงคุกเข่าอ้อนวอนมาเลฟิเซนต์ได้ลิ้มรสความสุขของการแก้แค้นเทอกเล่าว่าวิธีเดียวที่จะทำลายคำสาปคือจูบที่จริงใจแต่พระราชาทรงเข้าใจว่ารักแท้ไม่มีในโลกนี้พระองค์ทรงสั่งให้เก็บเกวียนทอผ้าทั้งหมดและเผา และบอกให้วิญญาณพาเจ้าหญิงไปเลี้ยงแบบลับๆ รอวันที่สองหลังจากวันเกิดปีที่สิบหกจะพาเจ้าหญิงกลับบ้าน แต่มาเลฟิเซนจับการเคลื่อนไหวของพวกเขาตั้งแต่ต้นจนจบ เธอมองดูเจ้าหญิงที่นอนอยู่บนเปล แต่ดูเหมือนเจ้าหญิงจะไม่เกรงกลัวนางเลยและยิ้มให้นางอย่างไร้เดียงสา มาเลฟิเซนยิ้ม ตั้งแต่นั้นมา เธอก็มักจะแอบมองผู้หญิงที่น่ารักคนนี้อยู่ เงียบๆเจ้าหญิงหิวร้องไห้ตอนกลางคืน อีกานำดอกไม้ไปที่เตียงของทารกแล้วดูดเป็นน้ำหวาน แท้จริงแล้วทารกไม่ร้องไห้แล้ว อีกาเขย่าเปลเบาๆกลับกลายเป็นว่าทั้งหมดเป็นไปตามข้อตกลง ถึงจะเป็นเหยื่อแต่ลูกยังไร้เดียงสา เมื่อเจ้าหญิงตกจากหน้าผา มาเลฟิเซนต์ใช้เวทมนต์ช่วยเมื่อเจ้าหญิงจอมซน มาเลฟิเซนต์ปล่อยให้เธอทำทุกอย่างที่เธอต้องการ เจ้าหญิงค่อยๆโตขึ้น เธอเริ่มสงสัยเกี่ยวกับโลกนี้มากขึ้น เรื่อยๆวันนั้นเธอบังเอิญหลงเข้าไปในป่าเพื่อซื้อของ และพบกับมาเลฟิเซก็ผู้บุร้าย แต่เจ้าหญิงไม่กลัว เพราะเธอรู้ว่าผู้หญิงตรงหน้าคือแม่นางฟ้าที่คอยดูแลเธอเสมอ เห็นเจ้าหญิงผู้ไร้เดียงสาทำให้นึกถึงอดีตของมาเลฟิเซนต์ มาเลฟิเซนต์เสียใจ เลยใช้กำลังทั้งหมดของเธอเพื่อทำลายคำสาปชั่วร้ายแต่ก็เปล่าประโยชน์ แค่จูบที่จริงใจเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าหญิงได้ ใครจะคิดว่าเจ้าชายขี่ม้าขาวหลงอยู่ในป่า จริงๆความรักของทั้งสองเริ่มก่อตัวขึ้น แต่มาเลฟิเซนต์บอกเจ้าหญิงแห่งโลกนี้ว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง มันก็แค่เรื่องหลอกลวง ในวันเกิดปีที่สิบหกของเจ้าหญิง นางฟ้าทั้งสามบอกเจ้าหญิงถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอ เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าแม่ทูนหัวที่รักของเธอจะสาปแช่งเธอได้ เธอวิ่งไปถามมาเลฟิเซนต์ เอ เมื่ออได้ยินคำสารภาพของมาเลฟิเซนต์แล้ว ใจเธอสลาย เธอทิ้งให้ทุกคนนั่งม้ากลับวัง แต่พ่อของเธอถูกคำสาปทรมานจนแทบบ้า เพิกเฉยต่อคำขอของเธอ ยิ่งกว่านั้นเขาสั่งให้กักตัวเธอไว้ เมื่อรู้ว่าสถานการณ์นี้ยากที่เจ้าหญิงจะผ่านไปได้ มาเลฟิเซนจึงแอบพาเจ้าชายไปที่วัง แต่มันก็สายเกินไปที่คำสาปก็ยังเกิดขึ้น เจ้าหญิงดูเหมือนถูกสะกดจิตและเดินไปที่เข็มในคุก คิมแทงนิ้วให้เจ้าหญิงขอนอน เจ้าชายวิ่งตัดสินใจใช้จูบที่จริงใจปลุกเธอให้ตื่น แต่เจ้าหญิงไม่ตื่น หากปราศจากรักแท้ที่เฝ้ามองเจ้าหญิงหลับ มาเลฟิเซนต์หลั่งน้ำตาหลังจากแสดงความเสียใจของเขา มาเลฟิเซนต์เดินเข้ามาจุมพิตเจ้าหญิงที่หน้าผากอย่างแผ่วเบา เมื่อมาเลฟิเซนต์หันจากไป ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น สวัสดีมาเลฟิเซนต์ ปรากฏว่าจูบที่จริงใจไม่จำเป็นต้องเป็นความรักชายหญิง ความรักถูกหล่อเลี้ยงมาหลายปี มันคือรักที่จริงใจที่สุด แต่พระราชาไม่ทรงยอมละเว้นไว้ เขาใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอที่กลัวเหล็กของมาเลฟิเซนต์ และใช้ตาข่ายคลุมร่างกายของเธอโชคดีที่เจ้าหญิงได้ปลดปล่อยปีกที่หายไปของมาเลฟิเซนต์ ปีกที่ปล่อยออกมานั้นรู้สึกถึงการเรียกและผสานกับเจ้าของ มาเลฟิเซนต์บินออกจากวังกดราชาให้ติดกำแพง แต่ถึงกระนั้น ในฐานะคนรักเก่า เธอทำให้ใจอ่อนลง แต่พระราชาอยากตายกับมาเลฟิเซนต์ มาเลฟิเซนต์กางปีกออกแล้วปล่อยราชาผู้อาฆาตพยาบาทลง เขาล้มลงไปที่ก้นบึ้งด้วยความเกลียดชังกระจายไป ป่าเป็นเหมือนการคืนชีพของดอกไม้ที่เบ่งบาน แต่เจ้าหญิงยังคงสืบทอดอาณาจักรแห่งจินตนาการนี้ต่อไป โอเค หอนางจะจบแล้ว